พับแบบนี้เจ้าค่ะ
แต่เขาต้องมาสู้กับผมก่อนนะ บัตมาครับ โอ้เรายังลงไม่ได้ดิเพราะว่า
หมูหมู
ถ้าเราเอาแคปนี่ออกเอาบัตลงก็ยังขาดหนึ่งช่องให้นาคอส
แม่หญิงจะพับดอกบัว
เราจะสู้ด้วยอย่างนี้ไปก่อนนะ
เป็นหมูเหรอเจ้าคะ
ดีไง
มีปัญหาเรื่องหูหรือเปล่าคะคุณแม่บ้าน
ไม่มีอะไรแล้ว ต้องรีบเอาแอดลงให้ครบแล้ว
เอ็งได้ยินเป็นอย่างอื่นหรือ
เดี๋ยวเราจะ
เอง
สู้คนอื่นไม่ได้เอา เพราะว่าคอมโบของผมเนี่ยมันจะโหดแค่ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับต้องใช้แอดมาช่วยแบกตอนท้ายเกม
พับเร็ว แต่ก็ไม่เหมือนอย่างที่สอน
แล้วก็แทฟนี่ด้วย
ว่ายังไงนะคะคุณแม่บ้าน
สวย
ไม่ได้ว่าอะไรเจ้าค่ะ
สวยครับ โอเค
แม่หญิงมีปัญหาเรื่องหูหรือเจ้าคะ
ได้อยู่ได้อยู่ damage หลักอยู่ที่คิวเลนฮะตามมาด้วยไวเลสแล้วก็เอมิลี่3ตัวนี้เป็นชาร์จนะฮะเป็น damage หลักของเรา
แสบ
แหม พอนะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
คอมโบนี้